วันนี้พลอยมาเป็นไกด์สายกินพาเพื่อนที่ออฟฟิศมาตะลุยเยาวราชกลางคืน
เยาวราชกลางคืน สองพันยี่สิบสาม หน้าตาเปลี่ยนไปแต่ยังอร่อยเหมือนเดิม อย่างร้านพาข้าวเหนียวไส้กรอกอีสานขนาดแท้ เด้งฉ่ำกรอบมันสะใจ หรือจะหอยนางรมเจ้าดังในโซเชียล โหอันนี้อย่างมันนะทุกคน
มาเยาวราชไม่กินหอยถือว่าผิดครับ
มาต่อด้วยน้องไก่น้องก้าวหมึกย่างสายแซ่บคนมหาศาล ลองดูดิว่าจะเด็ดแค่ไหน พอได้กินแล้ว โอ้โห น้ำจิ้มเผ็ดทะลุจอ พร้อมร้านอื่นๆอีกเพียบ บอกเลยว่าเยาวราชกลางคืนเนี่ยของกินสะใจพลอยมาเป็นกลุ่มก็อร่อยคูณสองไปเลย
พร้อมยังทุกคน ไม่มีเสียงอะไรเลย <laughs> โอเควันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้มาเยาวราชกลางคืนนานมากก็เลยชวนเพื่อนที่ออฟฟิศมาด้วยนะคะ นี่เพื่อนที่ออฟฟิศของเรา แน่หลบกล้องโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปร้านแรกกันเลยดีกว่าไป
เรามาเร็วพอร้านนี้เลยน้องกายน้องก้าวปลาหมึกย่างเยาวราชร้านนี้เนี่ยคนเยอะมากเลยทุกคนดูคนดินี่ขนาดเรามาตั้งแต่ห้าโมงนะ
เดี๋ยวเราส่งตัวแทนไว้นี้ก่อนนะ
ได้
เราเลยขอต่อคิวโดยการทิ้งน้องฝึกงานสุดหล่อของเราไว้ไอรันเยสเซอร์แต่ว่ากลัวน้องรอนานไงเลยทิ้ง COKE ไม่มีน้ำตาลไว้ให้ด้วยแต่พอจะเดินไปนะทุกคนเอ้าได้มาแล้วเฉย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องการน้องก้าวปลาหมึก
โคตรเยอะ
นี่ให้มาแบบพูนๆเลยพลอยสั่งเป็นปลาหมึกกระดองกับหนวดมานะรสชาติปลาหมึกคือเด้งแบบกระโดดในปากเลยอะทุกคนคือชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำและที่สำคัญนะไฮไลท์ตรงน้ำจิ้มน้ำจิ้มพริกกระเทียมมาแบบโคตรเยอะกินเข้าไปคือเผ็ดไปจนถึงร้านสุดท้ายเลยอะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวบอกไหว
ไม่ไหวกับไอพริกแม่งเยอะไปป่ะ
อร่อย
ขึ้นตา อร่อยขึ้นตา
เลย อร่อยมาก
ร้านนี้ร้านนี้อยากกินมาก พาข้าวเหนียว เอาจริงว่ามาเยาวราชตั้งใจจะมากินร้านนี้เหมือนกันนะ เป็นไส้กรอกอีสานที่แบบน่ากินมากลูกเล็กๆ แล้วเขามีทั้งแบบว่าไร้มันด้วย แล้วก็มีแบบ original
ปกติกินไส้กรอกอีสานกินลูกใหญ่หรือลูกเล็ก
กินลูกใหญ่ เพราะลูกเล็กหากินยาก
ผม ผมว่าลูกเล็กอร่อยกว่า
ใช่ไหม
ใช่ต้องมาแล้วตัวนั้นอะ
ตัวไหน ตัวนี้
ตัวเส้นนี้เลยตัวเส้นเนี้ย
ไปซื้อดีกว่า โห คือแบบลูกเล็กๆ มันไม่สามารถกินหนึ่งได้อะ
อ๋อปกติปกติชอบกินลูกใหญ่
ก็เลยต้องกินคำใหญ่ไปด้วย ไม่บอกเลย ร้อนมาก
ขาเป็นไร
ร้อนมาก อืมอันนี้มาแบบไส้แน่นๆหนังน้อยๆเหมือนจะมีวุ้นเส้นกับข้าวผสมกันอะโอ้โห ต้องกินคู่กับพริกแห้งจริง
พริกแห้ง
ขิงดองก็ต้องมาแตงกวาก็ต้องมีเพราะมันเผ็ด อืมจอยไหมจอยไหม
ขอขอจิ้มขอไปแต่มือได้ไหมไปแต่มือ ร้อนร้อน อู้
ร้อนนะ
ไม่ร้อนเลยเฮ้ย
เฮ้ย
กระทะเหล็กกระทะเหล็กเอ้ยไม่ใช่กระทะเหล็กปากเหล็ก เริ่มร้อนละสองสามลูกแล้วนะ เดี๋ยวมันหน่อย
อีกลูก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  อีกลูกนึงอีกลูกนึง
มันมันต่างกับไอ้ไส้กรอกอีสานธรรมดาที่เคยกินยังไง
มันต่างมันต่างเพราะอันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบว่าวุ้นเส้นกับข้าวเน้นๆแล้วหนังบางมากใช่ปะ
เออหนังหนังต่างมากเลย
หรอ มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
กินเสร็จแล้วอยากจะได้น้ำสักหน่อยไม่ต้องบอกก็รู้ทีมงานนี่ถือไม่เนียนเลยนะ นี่ขอเติมความสดชื่นซาบซ่า COKE ไม่มีน้ำตาลฮึบฮึบ
งั้นเราไปร้านต่อไป
ไปเดี๋ยวพาไปประเดิมร้านต่อไปร้านนี้เป็นนั่งกินมั่งอิ่มเลยอิ่มท้อง
อิ่มท้องอิ่มท้องสบายไปกับ COKE
เฮ้ย <laughs> ไป โอเคเมื่อกี้อ่ะเราเดินมาจากร้านพาข้าวเหนียวประมาณสองนาทีเองทุกคนขอแวะร้านนี้ก่อนเลยหมูตุ๋นเอ็นตุ๋นเยาวราชไปเดี๋ยวเราสั่งให้เพื่อนเลยเพื่อนน่าจะหิวอีกแล้ว
คือเขาจะทำกันแบบหม้อใหญ่ๆเลยแล้วเสิร์ฟมาในหม้อดินนะคะทำให้เก็บอุณหภูมิไว้ได้รสชาติจะออกลื่นๆคอหอมเครื่องตุ๋นไม่ได้เค็มมากนะ
น้ำซุปกลมกล่อมมากน้ำซุปคล่องคอมากอ่ะอืม
หอมปะหอมซอสอ่ะ ซอสหรืออะไรไม่รู้อ่ะอร่อยแบบไม่ต้องปรุงอ่ะ
ร้านนี้ไม่ต้องปรุงเลยน้ำซุปเข้มข้นมากนุ่มละมุน
หมูตุ๋นก็ไม่ได้เละนะกำลังมาเป็นชิ้นเลยชามละหนึ่งร้อยบาทตามมาลองได้เลยค่ะ
ชนเฮ้ยซาซาไปเลย อืม สดชื่น ชื่นไม่ไหว ทุกคนเดี๋ยวขอฝากร้านหน่อยนะคะร้านหมูตุ๋นเอ็นตุ๋นเยาวราชนะเปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงห้าทุ่มเลยเปิดทุกวันมากินกันได้ชอบมากหมูตุ๋นอร่อยมากไปเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปนะจ๊ะ ร้านเจเล็กนะคะนี่เขาจะมีเมนู ปอเปี๊ยะเป็ดปักกิ่งอืมข้างในข้างในไส้ปอเปี๊ยะนี่คือเป็นเป็ดปักกิ่งเลยเหรอคะ ข้างในเป็นเนื้อเป็ดเดี๋ยวเราจะต้องลองชิมแล้วเพื่อนๆเราก็น่าจะอยากลองชิมเหมือนกันเมนูไหนขายดีสุดคะ แสดงว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่างเออ เฮ้ยคนขายยิ้มเก่งเป็นไงโอเคเดี๋ยวเรารอกินนี้เลยปอเปี๊ยะเป็ดปักกิ่ง อุ้ย ข้างในหอมมาก คือเขาใช้ตัวเป็ดปักกิ่งทั้งเนื้อทั้งหนังเอามาห่อ เฮ้ย อร่อยเพื่อน กรอบนอกนุ่มในกินได้ เอาเลย อ่ะ เราถือให้
สั่งอย่างนี้เหมือนไม่เผื่อเพื่อนเลยนะ
ไม่ อันเนี้ยห้าสิบบาท แต่ว่าทำไมพอมันเป็นเป็ดปักกิ่งใช่ป่ะ ราคามันก็อาจจะแบบว่ามีความสูงนิดนึงอันเนี้ยสั่งมาแบ่งเพื่อนเลย เรากินชิ้นเดียวพอ นี่แล้วเพื่อนก็มองหน้ากันเกรงใจแล้ว
ขอชิมหน่อยครับ
ชิมหน่อยนะ
ชิมหน่อย ชิมหน่อย
อันนี้กรอบในใช่ไหมฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอก
ใช่เขาจะแบบหวานหวาน
อืม กรอบจริง
เฮ้ยเราไม่จิ้มเลยอ่ะ
น้ำจิ้มก็หวาน
อร่อยอร่อย
อ่า
ได้ได้ได้กลิ่นเป็ดอะไรอยู่
เราออกลูกเก่งมาแล้วนะ <laughs> อร่อยจริง อร่อยจริง ขออีกชิ้นละกัน อืม ร้านนี้นะคะ เจเล็กอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเลย ปิดวันจันทร์นะ เปิดตั้งแต่หกโมงไปจนถึงตีหนึ่ง อร่อยยาวๆจริงเฮ้ยทำอะไรอะ
เปล่าดูดูดูซอยไง
เหม่อซะแล้วอะ
เพื่อนอยากกินอะไรเพื่อนอยากกินอะไรต่อไป
ต่อไปไปกินอะไรนะ
ต่อไปเดี๋ยวเราคิดก่อนว่าเราจะไปกินอะไร แต่ตอนนี้กินปอเปี๊ยะทอดก่อน
โอเค
หวานไหม
หวานน้ำจิ้ม
ยังไม่หยุดยั้งนะคะ มาต่อกันที่ร้านเสียไชน่าทาวน์ร้านนี้เนี่ยเดินเข้าไปนึกว่ามาผิดร้านทุกคน เพราะว่าเขาตกแต่งเป็น feel ร้านขายยานะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ แต่มันคือร้านขายยาดั้งเดิม
นี่ไงบอกแล้วว่ามันเป็นแบบร้านขายยามาก่อน แล้วก็เลยจะมีแบบว่าของจีนๆเต็มเลย
ส่วนเมนูเด็ดของเขานะนี่ผัดหมี่ฮ่องกงกับกระเพาะปลาจานแบบบึ้มๆเลย ผัดหมี่ฮ่องกงอันนี้คือเจ้าแรกในเยาวราช พูดจริงๆนะทุกคนคือรสชาติเขาจะแบบหอมกลิ่นคั่วกระทะ แถมยังให้ปูมาแบบก้อนโตๆแบบนี้ ส่วนกระเพาะปลานะอันนี้พลอยชอบมากรสชาติกลมกล่อมสไตล์จีน แถมให้กระเพาะปลามาแบบไม่กักเลย ยังไม่พอนะยังมีปูก้อนแล้วก็เห็ดหอมมาด้วย อร่อยขนาดนี้เพื่อนยังร้อง
ได้สามหมวย
โอ้โห อืม
เสียเสร็จมาต่อกันที่ข้าวต้มปลาร้อนๆกับร้านนี้เลยข้าวต้มแปงนามพลอยมานั่งกินเหงาๆเพราะว่าเพื่อนพลอยหายไปไหนหมดไม่รู้นะคะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรไกด์ใส่กินอย่างเราเนี่ยลูกทัวร์ไม่อยู่ก็ต้องกินอยู่ดี
ปลากระพงเนื้อดีมาก ส่วนข้าวต้มอ่ะ ถ้ามาตอนแบบพระอาทิตย์กำลังจะตก ลมอากาศเย็นๆ ดีเลย แล้วพอเติมเต้าเจี้ยวมาใช่ปะรสชาติมันจะออกแบบเค็มๆ หอมกลิ่นเต้าเจี้ยวขึ้นมาอีกนิดหน่อย
แต่จริงๆคุณลุงเขาบอกนะว่าหลายคนเขาชอบกินปลารวมมิตรแต่วันนี้พลอยมาช้าเลยหมดแล้ว
ถ้าหนูอยากมากินปลาหลายๆอย่างนี่หนูต้องมากี่โมง
ต้องมาได้เย็นเย็น
เย็นๆใช่ไหม
ใช่เขาขายสามโมงครึ่ง
แสดงว่าหนูมาช้าเกินไปของหมดแล้ว
ใช่ หนูมาสายแล้วเขาเก็บสี่ทุ่มกว่า
อ๋อ อยากให้ทุกคนมาลองนะคะข้าวต้มปลาอันนี้จริงๆอยากแบบ
ถ้าเรามาเร็วกว่านี้เราจะได้กินปลาที่เยอะกว่านี้
ใช่ปะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่บ่ายสามไปจนถึงประมาณสี่ทุ่มของหมด รู้เลยว่าเรามาถึงกี่โมง นี่ตอนนี้เราผ่านมาหกร้านแล้ว เหนื่อยกันไหม
เหนื่อยมาก
ต้องหาอะไรซ่าๆให้เพื่อนซะแล้ว
เช่นน้ำเต้าหู้
โอ้โห เอามาทั้งถัง
เปิดแต่ตะแตน
เฮ้ยเฮ้ย
คะแนน
เฮ้ย
เธอคูอยู่นะ
เติมความสดชื่นกันหน่อย
โอ้
โอ
อย่างซ่า
้ มาชนกันหน่อย อืมสดชื่นและป่ะพร้อมลุยต่อ
มา ร้อนๆแบบนี้โคกเลย
พร้อมกับไปจ้า
อ่า
ร้านนี้หมูสะเต๊ะแป้งนามคือถ้ามาที่เยาวราชไม่แวะร้านนี้ก็คงจะไม่ได้นะ นี่ย่างกันแบบสดๆ ใหม่ๆ ตรงนี้เลย
พอไปถึงหน้าร้านนะคะ มีพี่คนรับออเดอร์แล้วก็เห็นเตาปิ้งกันแบบสดๆเลย ตอนแรกคิดว่าเอ้ยน่าจะเป็นหมูสะเต๊ะธรรมดาทั่วไป แต่กินไปแล้วคือนิ่มมาก
หมูที่นี่แบบทั้งเนื้อทั้งมัน แล้วก็นุ่มมาก
หมูหมักมาดีนะ ส่วนน้ำจิ้มเขาเนี่ยทีเด็ดเลย เห็นเพื่อนกินแล้วบอกว่าเหมือน
มีกลิ่นเหมือนกินพะแนงอ่ะ
หมูเขาดูแบบฉ่ำมากเลยนะ
หมูนุ่มแล้วเหมือนแบบหมักมาดีอะร้านนี้นะคะทุกคนหมูสะเต๊ะแป้งน้ำเปิดพฤหัสถึงอาทิตย์นะห้าโมงถึงห้าทุ่มมากินกันได้นี่โอ้โหปิ้งกันแบบไม้ต่อไม้ย่างกันแบบไม่ไม่พักเลยรีบกินรีบจ้วงเลย เดี๋ยวมีร้านต่อไปที่เด็ดเหมือนกันไกด์จะพาไปเอง ตอนนี้เรากำลังจะไปอีกร้านหนึ่งนี่ร้านนี้ นี่นี่เขาบอกว่าเปิดตั้งแต่บ่ายสามถึงสามทุ่มป่ะเออ
รอป้านำก่อนให้ป้านำ
อุ้ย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 
ป้าไป
<laughs> นี่ ทอดมันทอดแบบสดๆอยู่ตรงนี้เลยทอดมันอันนี้ใส่ในก๋วยเตี๋ยวหลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่ก๋วยเตี๋ยวหลอดใส่ทอดมันร้านนี้ชื่อว่าเจ๊เองใช่ไหมคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณซึ่งมีท็อปปิ้งแบบหลากหลายเนี่ยดูดิท็อปปิ้งเยอะมากอันนี้มีอะไรบ้างคะ
เอ่อมีเต้าหู้กระเทียมเจียวที่สับ
โอ้โหน่ากระเทียมเจียวคือแบบเดือดมาก คลุกเคล้าให้เข้ากัน หุยแต่กระเทียมจุกมาก
อืมรสชาติเขาจะแบบหวานๆซีอิ๊วดำแต่มีรสชาติเปรี้ยวๆเสริมเข้ามา เส้นคือแบบเหนียวนุ่มมาก อืม เส้นดีอย่างนี้เลย กินคู่กับทอดมัน อืม น้ำมันกากหมู ทอดมันคือแบบกินคู่กับก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วลงตัวมากแม่ความนุ่มๆเส้นหนึบๆมีนี่ด้วยนะถ้าใครชอบแบบทอดมัน นี่เลย <laughs>
ประเด็นคือไม่มีคนช่วยกินเพราะว่าเพื่อนมาใหม่หาย
ใช่ คือเพื่อนเราอะไปไหนหมดก็ไม่รู้แล้วตอนนี้คือทีมงานของเราทุกคนต้องถือทุกอย่าง ใครอยากตามพลอยมานะตามมาได้เลยที่ร้านเจ๊เองนะคะทุกคนเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสามทุ่มแล้วก็อยู่ตรงนี้เลยหน้าศาลเจ้านะคะจริงเพื่อนไปไหนอะเพื่อนไปไหน
เพื่อนไปรอที่ร้านหอยแครง
เฮ้ยเป็นไปได้ไปเจอกันที่ร้านหอยแครง
สายกินอย่างเราไม่อิ่มง่ายๆหรอกร้านนี้นะคะป้าจินเยาวราชร้านหอยแครงหอยแมลงภู่หอยนางรมจริงๆทุกคนน่าจะรู้จักร้านนี้ดีอยู่แล้วนะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาดังมากแล้วพลอยมากับเพื่อนนะคะก็เลยสั่งชุดนี้ไปเลยชุดละสามร้อยบาท
หอยแครงสามร้อยบาทก็คือชุดใหญ่เลย อันนี้เหมาะกับการกินหลายคน หอยแมลงภู่ก็สามร้อยบาท ส่วนหอยนางรมตัวละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็น้ำจิ้มเขาจะมีสามอย่างนะทุกคนจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสามรส แล้วก็น้ำจิ้มหวานอย่างนี้
นี่พลอยกินหอยแครงลวกมาแบบสุกไม่มากจิ้มกับน้ำจิ้มสามรสนะรสชาติกำลังดีหอมถั่วกินกับหอยแครงแล้วคือดีเลย
จุยซี่มาก อย่านั่งเฉยสิ คือเขาลวกมากำลังพอดีแต่อันนี้คือสามารถเลือกได้นะว่าแบบจะให้เขาลวกแบบไหน แต่ว่าน้ำจิ้มสามรสคือหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด
แต่ทุกอย่างเขาตัวใหญ่หมดเลยนะ
ตัวใหญ่นี่หนึ่งร้อยบาท อือหือ
ตัวละร้อยตัวละร้อย
มาถึงเพื่อนพลอยบ้างนะกินหอยนางรมตัวใหญ่แบบเท่ามือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วทุกคน
โรยหอมโรยหอม
ไปนะไปนะ
โอ้
อืม
สดไหมอุ้ยหน้าตาเราชอบมากเลยอะ
ต้องลอง
สีหน้าเพื่อนดูอร่อยมากดูสิอร่อยขนาดไหนใครผ่านมาก็แวะได้เลยนะร้านป้าจินหอยแครงเยาวราช หลุดมาจากร้านป้าจินเยาวราชนะคะยังมาเจอกับร้านหอยอีกกับร้านตุ้งแช่หอยนางรมร้านดังในโซเชียลเลยร้านนี้พี่เจ้าของร้านเขาบอกนะว่าเคยดูพลอยด้วยแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรผ่านมางั้นขอลองสักหน่อย
ไข่นกกระทากินสดๆได้เลยเหรอ
สดๆได้เลยครับ แต่เอาเฉพาะไข่แดงเท่านั้นนะ
แล้วถ้ากินไข่ขาวไปด้วยอ่ะ
ไข่ขาวมันจะ คาวครับคาวหน่อย แต่ว่าเราต้องกินแต่ไข่แดงมันจะฟินมาก
โรยทองด้วยนึกว่าอยู่ rooftop อันนี้เท่าไหร่คะ
อันเนี้ยพี่ขายตัวละร้อยตัวใหญ่เลยนะ แล้วก็อันนี้ตัวย่อมลงหน่อยตัวละแปดสิบครับ
และอย่างนี้
มีโปรอยู่ อย่างเงี้ยเพิ่มเพิ่มไข่สามไข่เลย เพิ่มห้าสิบบาท ได้สามไข่ใส่อย่างละนิดอย่างหน่อยแล้วซดเลยครับ มันจะฟินมาก
ไข่ราคาก็
Oyster Bar ครับไทย Oyster Bar ครับ เวฟไทยแลนด์ครับ
อร่อยน้ำพริกเผากับซีฟู้ดคือแบบโอ้โห
สวัสดีครับ ตุ้งแช่ Oyster Bar ครับ ซอยแปลงนามนะครับ ตรงข้ามร้านหมูกระทะครับ จัดไปครับ มาเยาวราชไม่กินหอยถือว่าผิดครับ
ไม่กินหอยถือว่าผิดขอบคุณค่ะ
มาถึงร้านสุดท้ายนะคะ ดูเพื่อนๆพลอยตั้งหน้าตั้งตารอพร้อมกินกันไม่หยุดเลย และร้านนี้นะเพื่อนพลอยเป็นคน request มาเลยด้วย แต่ว่าคนรู้จักน้อยมาก ชื่อร้านว่าเพิ่มพูนจิ้มจุ่มนะคะ
และที่เด็ดของร้านนี้ก็คือนมหมู
นมหมูย่างค่ะทุกคน เขาย่างมาแบบเกรียมๆกรอบๆ กัดเข้าไปคือไม่คาวเลยนะ แล้ว texture แบบเด้งๆกรึบๆหอมกลิ่นย่าง ถ้าใครชอบกินนมหมูเนี่ยห้ามพลาดเลยร้านนี้ มามามาต่อกันเลยที่จิ้มจุ่มสั่งรวมทะเลกับหมูมานะ ให้เยอะมาก แถมแต่ละอย่างคือชิ้นใหญ่จัดเต็มเวอร์ กินแบบเรานะนี่ต้องเทไปรวดเดียวเลย
ต้องลองคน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 
ต้องตบด้วยนี่น้ำจิ้มแจ่วซอสมะขามเข้มข้นเปรี้ยวนำเผ็ดตาม แต่แนะนำนะว่าอย่าใส่เยอะมันจะเปรี้ยวแบบนี้
อืม เปรี้ยวเผ็ด อันนี้คือแบบว่าเป็นกลิ่นมะขามโดดเลย
และก่อนไปไส้ตันนะพลอยขอมาคั่นที่ส้มตำนี้เป็นส้มตำข้าวโพดนะคะ รสชาติคืออื้อหือดูจากหน้าก็คือไม่ต้องบรรยายแล้วอะ
เห็นบอกว่าปูปลาร้ากุ้งสดร้านนี้ก็เด็ดเพื่อนเราชอบมาก
ร้านนี้เวลามาคือต้องสั่งเมนูเนี้ย ต้องขับรถมากินจากออฟฟิศก็เพื่อเมนูนี้
เพื่อเมนูนี้เลยเหรอโอ้
เฮ้ย
ไม่กินเองด้วย โอ้ถ้ากินเราแซ่บมากเลยนะ
หรือเลยเขาตำแบบลูกอีสานอ่ะ
ไหนสาร
ตำแบบมันแซ่บดูผีสีผีเนี่ย
ไหนสิ
ร้องร้องปกติมาแบบบางคนสั่งสองจานเลยนะ มาเข้าเข้าถึงเลยป่ะ
แซ่บเออ
แซ่บจริง
กินมาสักพักเริ่มละ เริ่มหิวน้ำ ดูกินกันไม่หยุดเลยเพื่อนเรา กินคู่กับอะไรนอกจากนี่เลย COKE ไม่มีน้ำตาล เปิดชนแล้วก็ดื่ม อาหารแซ่บๆคู่กับ COKE ไม่มีน้ำตาลคืออร่อยไปกว่าเดิมเข้ากันสุดๆ แต่นี่ก็เที่ยงคืนแล้วนะทุกคนไม่เป็นไร อร่อยขนาดนี้คือหยุดกินไม่ได้จริงๆ
ก็ฝากร้านไว้เลยนะกันนะคะ ร้านเพิ่มพูนเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไปจนถึงเที่ยงคืนเลยทุกวันมากันได้ เป็นร้านอีสานที่อยู่ในเยาวราชแบบแซ่บมากๆ เดี๋ยวตอนนี้ให้เพื่อนๆเขาปาร์ตี้กันก่อน อุ้ยจะหมดแล้ว มันเพิ่มไม่ได้แล้วนะเพราะร้านปิดแล้ว กินกันต่อ เนาะ
แต่ต่อไม่รอแล้วนะอืม
เออใช่ไหม เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับ สิบ ร้านที่พลอยพามาเยาวราชตอนกลางคืนนะคะจะบอกว่าเยาวราชตอนกลางคืนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆ คือคึกครื้นกว่าเดิมอีก และที่สำคัญคือพอเราไปหลายร้านใช่ป่ะมีร้านในดวงใจพลอยหลายร้านมาก แต่ว่าถ้าให้เลือกหนึ่งร้านนะพลอยแนะนำร้านข้างหลังเรานี่เลย เพิ่มพูนเรียกว่าเป็นร้านส้มตำที่อยู่ในเยาวราชที่เด็ดมากๆ ถ้าใครยังไม่เคยมานะคะพลอยแนะนำเลย แต่ว่าร้านทุกร้านที่พลอยพาไปเนี่ยถือว่าเด็ดทุกร้านเลยนะ ก็ทุกคนสามารถตามมากันได้นะคะ และสิ่งที่ทำให้ทุกร้านอร่อยขึ้นนั่นก็คือนี่เลยทุกคน ถ้าใครมาเยาวราชเนี่ยก็อย่าลืมติด COKE มาด้วย บอกเลยว่าถ้ามากับเพื่อนเนี่ยยิ่งสนุกเลยสำหรับวันนี้นะคะ Eat Around ขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยเอาจริงว่าเรากินมาตั้งแต่ห้าโมงยันเที่ยงคืนยังไม่ได้หยุดเลย ตอนนี้ต้องขอตัวให้เพื่อนๆกินเสร็จแล้วกลับบ้านกันแหละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบาย
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ